สวัสดีครับ หมดแล้วเหรอครับกล่องนี้
ใช่ค่ะ
เหรอฮะ
หมดแล้วค่ะ
จริงดิ
แบบตอนแรกก็ไม่คิดว่าแบบมันจะเร็วอะไรไงคะเพราะว่าหลังๆ BB Legend มันค่อยมันเหมือนมันออกช้าแล้วก็
เออนานๆจะออกสักตัวหนึ่ง
นานๆออกสักทีเราก็ดูแล้วไม่เห็นมีไม่เคยช่วงก่อนอันเนี้ยที่ pre-order
อ๋อขอผมดูหน้ากล่องหน่อย
ไม่มีลูกค้ามาถามสักเท่าไหร่อะ
อ๋อฮะ
พอออกมาปุ๊บเออมาหรือยังเราก็อ้าว
แผง runner ของกันพลาตัวนี้ก็มีทั้งหมด 13 แผงนะครับ ก็สีสันก็ หลากหลายนะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ขาว ดำ แดง ทองนะครับ นอกจากอันนี้จะเรียกมันก็คือเป็นสีทองที่เขาตั้งใจให้มันดูเหมือนทองแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นทองแบบประกายอะไรมากมายนะ มันเหมือนสีเหลืองนะครับ สีเหลืองที่ ผสม มุกเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็น เหลืองอมมุกนิดหน่อยนะครับ เหลืองผสมมุกอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เป็นสีทองจริงๆอ่ะจะมีมาให้แผงหนึ่งนะครับ เป็นแผงเล็กๆ ก็คือเป็นตรง เหมือนเขา นะครับ เป็นรูปปีกนกนะครับ ที่เอาไว้ติดตรงหัวของตัว Mark III Daishogun ตัวนี้นะครับ อันนี้คือเป็นสีทองประกายมาเลยนะครับ คือพ่นมาเลย พ่นสีทองมานะครับ ข้างหลังก็จะเป็น เงินเงินเทาๆนะครับ เพราะว่าพ่นมาแค่ด้านหน้าด้านเดียวนะครับ ข้างหลังนี้ไม่พ่นนะครับ สติกเกอร์ ก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ เป็นเหมือนสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ หลักๆก็จะเป็นดวงตานะครับ SD ดวงตาต้องดูน่ารักโตๆหน่อยนะครับ อันนี้นะครับ แผ่นหนึ่งนะครับ อีกแผ่นหนึ่งจะเป็นชิ้นเล็กๆ จะเป็นกลมๆนะครับ กลมๆ นี้เห็นไหมหยินหยางนะครับ เขาเรียกว่า Jewel Sticker ในกล่องมันเขียนว่างั้นนะ ลักษณะก็คือมันจะเป็นเหมือนสติกเกอร์นูนๆนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงเคยเห็นแหละ ที่มันบางทีมันมีขายตามร้านเครื่องเขียนน่ะ ที่มันเป็นเหมือนเรซินนิ่มๆนุ่มๆอะไรประมาณนั้นนูนขึ้นมา ไปต่อของ SD Gundam ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นพับนะครับ 8 หน้านะครับ หน้าหลัง วิธีการต่อก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ ไม่เยอะนะฮะ ข้างหลังก็จะมี แถมการ์ตูนนะครับ มังงะ กันดั้มนะครับ เล่าเรื่องราวของ Mark III Daishogun ตัวนี้ให้เราได้อ่านกันด้วยนะครับ ถ้าอ่านออกนะ กันพลาตัวนี้นะครับผมว่า ปกติผมจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบติดสติกเกอร์เท่าไหร่นะครับแต่สำหรับตัวนี้ สติกเกอร์ไม่น่าจะใช่ปัญหานะครับเพราะว่ามันก็ชิ้นใหญ่แล้วก็มีไม่เยอะ แต่จุดที่จะทำให้เสียเวลานะครับ ก็คือการตัดเส้น นะครับบนชิ้นส่วนเนี่ยแหละ Panel Line Accent Color ของ Tamiya นะครับก็จิ้มไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้เอา Thinner Wash นะครับดวงตาของ Mark III Daishogun เนี่ยมันสามารถ ถอดเปลี่ยนได้นะครับก็คือแกะตรงหัวนะครับตรงนี้ออกมา ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นเลยว่า ตรงนี้มันมีอยู่ข้างในด้วยนะครับก็แค่ ถอดออกมาแล้วสลับข้าง นะครับเอาด้านที่เมื่อกี้ไปอยู่ข้างในแล้วเราก็เปลี่ยนอีกด้านหนึ่งออกมานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปที่เดิม อันนี้คือวิธีเปลี่ยน ดวงตาของ Mark III Daishogun ตัวนี้ อันนี้คือร่างแบบ Light Armor Type นะครับหรือว่าชุดเกราะเบานะครับของ Mark III Daishogun นะครับเตี้ยๆตัวเล็กๆนะครับในสไตล์ SD รายละเอียดก็ ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบมากมายนักนะครับ ให้ดูกันก่อนนะครับว่าก่อนที่จะใส่เกราะเป็นยังไงเพราะว่าถ้าผมใส่ไปแล้วผมคงขี้เกียจถอดแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เรียกว่าร่าง Mark III in Armor นะครับก็จะเห็นว่ามีการเพิ่มเกราะสีดำนะครับเพิ่มเข้าไปนะครับจุดที่เพิ่มก็คือตรงส่วนหัว นะครับก็ที่เป็นเขานะครับสีทองทองนะครับเป็นแล้วก็แบ็คแพ็คนะครับด้านหลังที่ดูเหมือน ขาหรือว่ากรงเล็บของอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็มีตรงช่วงหัวไหล่นะฮะแล้วก็มีตรงหน้าอกแล้วก็เป็นสเกิร์ตสีดำด้านหน้านะครับอันนี้คือเกราะชั้นแรกที่ใส่เข้าไปแล้วเป็น Mark III นะครับ ผมว่ามันก็ดูเท่ดีเหมือนกันนะครับร่างนี้นะครับแล้วก็จะมีอาวุธประจำกายของร่างนี้นะครับเป็นง้าวนะครับชื่อว่าซันซะโนยารินะครับ ก็ เท่อยู่นะครับชอบสีดำ ดูลึกลับน่ากลัวดี สำหรับการเปลี่ยนร่างนะครับจาก Mark 3 In Armor เนี่ยมาเป็น Mark 3 Daishogun นะครับ เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับ มันไม่สามารถเอาเกราะสีขาวเนี่ยของ Mark 3 Daishogun ไปสวมทับของ Mark 3 In Armor ได้เลยนะครับ ดังนั้น จึงต้องมีการถอดไอ้เกราะสีดำๆนะครับของ Mark 3 In Armor เนี่ยออกก่อนนะครับ ให้มันกลายเป็น Light Armor Type แบบนี้นะครับ แล้วค่อยเอาเกราะนะครับมาสวมทับอีกทีนะครับ เกราะใหม่นะครับ ให้มันกลายเป็น Daishogun ตัวนี้ อยากรู้ว่ามีใครที่ชอบสะสม กันพลาในแบบ SD บ้างหรือเปล่านะครับ ว่า แฟนๆกันพลาในบ้านเราเนี่ย สะสม SD กันเยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าใครที่ ชอบ สะสมกันพลานะครับในแบบ SD กันดั้มอย่างนี้อยู่นะครับ ก็ ยกมือหน่อยนะครับ หรือส่งเสียงกันมาหน่อยนะครับ บอกให้ผมรู้หน่อยว่าคุณก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบ SD กันดั้ม ในรูปแบบของกันพลาเหมือนกันนะครับ กันพลาแบบ SD นี่มันก็เป็นกันพลาอีกหนึ่งแบบที่ เหมาะสำหรับ คนที่เล่นกันพลา มือใหม่เหมือนกันนะครับ ก็คือ การต่อไม่ยากนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ snap fit ซะ ส่วนใหญ่นะครับ เด็กๆก็ต่อได้นะครับ อย่างนี้ก็เป็นคู่นะครับ เดี๋ยว เสียบด้านหลังหัวของตัว SD Gundam ตัวนี้ ตรงนี้เป็นเกราะช่วงหน้าอกของ Daishogun นะครับ มันจะให้เราแปะสติกเกอร์ 4 ชิ้นด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็คือชิ้นที่1นะครับ ที่เป็นเส้นวงกลมๆนะครับ ตรงนี้ผมแปะไปแล้วนะครับ ต่อมาก็คือ จะมีชิ้นที่2 ตรงนี้นะครับ 2 3 แล้วก็ 4 นะครับ ที่มันจะให้เรา แปะเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้องแปะ แปะข้างบนนี้ ตรงที่มีลวดลายครับ เห็นไหม ที่มันมีลวดลายสลักไว้ นะครับ <laughs> ก็ยุ่งยากบัดซบดีนะครับ สำหรับ สติกเกอร์ของSD Gundam ตัวนี้ แปะแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูไกลๆมันก็ โอเคอยู่นะ มันก็ได้ไม่ได้แบบว่าน่าเกลียดอะไรนะฮะ นี่คือร่าง Mark III Daishogun นะครับของ SD Gunpla ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าฟอร์มโดยรวมเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่โตขึ้นนะครับ จากเดิมที่เป็นแบบ light armor จะตัวเล็กๆติดเดียวเองนะครับ แต่ว่าพอติดเกราะสีขาวๆเข้าไปแล้วเนี่ยที่มัน มีความใหญ่โตนะครับ แล้วมีรายละเอียดที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงปีก backpack ที่อยู่ด้านหลังที่มีขนาดใหญ่ก็จะทำให้ ตัวของกันพลาเนี่ยที่เป็น SD เล็กๆ ตัวแรกเนี่ยนะครับมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ด้านรายละเอียดเนี่ยก็ สวยงามนะครับ โดยเฉพาะไอตัวเขาที่เป็นรูปนกนะครับ ปีกนกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีทองนะครับ เจิดจรัสเลย เพียงแต่ว่าสีทองของมันกับไอจุดอื่นๆที่เขาอยากให้มันเป็นสีทองเนี่ยมันไม่ใช่สีแบบเดียวกันเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นใครที่อยากให้มันสวยงามกว่านี้ก็อาจจะต้องไปทำเนี่ยพวกสีเนี่ยที่มันเป็นเหลืองๆเนี่ย ต้องไปพ่นให้มันเป็นสีทองแบบนี้นะครับ ก็จะสวยงามมากขึ้นนะครับ อาวุธนะครับก็มี double ฮาเคนนะครับที่ถืออยู่สีแดงๆนะครับ สามารถถอดออกมาได้นะครับ หน้าหลัง นะครับ ดึงออกมานะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นดาบยาวนะครับ ก็จะติดห้อยอยู่ตรงนี้นะครับ ดึงดาบมาได้ นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ G-Well Sticker ก็จะติดอยู่ตรง หน้าอกเลยนะครับ สีน้ำเงินสีแดงนะครับ เวลาติดก็ต้องเอียงๆนิดนึงนะครับ ตามรูปประกอบที่เขาให้มานะครับ ข้อสังเกตของร่าง Daishogun นะครับ ก็คือ ยืนไม่อยู่นะครับ หนัก backpack ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่า SD ก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน ไม่ต่างอะไรจากกันพลาที่เป็นตัวปกติเลยนะครับ1 2 3ทีเนี้ยเสือกยืนได้ชิต สำหรับสติกเกอร์ของตัวนี้นะครับ ก็มีอยู่จะเรียกว่าไงคือทั่วทั้งตัวนะครับ ที่สังเกตดูจากในคลิปได้เลยนะครับ จุดเป็นเขียวๆที่เป็นพวกดวงตานะครับ แล้วก็ตามขอบของ ชุดเกราะนะครับ อย่างเช่นสีเงินๆนี่ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ สีทองนี่ก็สติกเกอร์ นะครับ ก็จะมีแปะอยู่ประปรายทั่วตัวไปหมดเลย นะครับ คือถ้าไม่แปะมันก็ดูโล่งๆนะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องแปะเข้าไปนะครับ แล้วก็ต้องมีการตัดเส้นเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงาม ในด้านของรายละเอียดก็เพราะว่ามันเป็น SD นะครับ ก็เลยไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรนะครับ ปีกก็มีการสลักลายมา ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า ไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย ดูได้ใช้ได้อยู่ในระดับ SD นะครับ ก่อนที่เราจะไปแปลงเป็นร่างสุดท้ายของMark III Daishogun ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปเรื่องของอาวุธนะครับของกันพลา SD ตัวนี้ให้ดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็อันแรกเลยนะครับก็คือซันซะโนยารินะครับ ทวนหรือง้าวผมเรียกถูกหรือเปล่าทวนอ่ะทวนแล้วกันแหลมๆเป็นทวนอาวุธนะครับของร่าง Mark III In Armor นะครับก็คือร่างเกราะดำนั่นเอง ก็ถ้าไปทาสีทองเพิ่มก็น่าจะสวยงามนะครับ1อย่าง 2 ก็คือ Double Haken นะครับ ง้าว ตรงกลางถอดออกได้ นะครับ เอาไว้เสียบเข้าที่มือนะครับ อย่างนี้ สีเหลืองๆนกฟินิกเนี่ยก็คือถอดออกมาจากไหล่นะครับของตัว Daishogun ตัวนี้นะครับ ก็ถอดมาแล้วมาติดที่ปลายทั้ง2ด้านนะครับ อันนี้คือ Double Haken อันดับ3นะครับก็คือดาบเล่มนี้นะครับ สั่งโฮเคนนะครับ ก็ถอดมาวิ่งเลยนะครับชวิ่งนะครับ เสียบเข้าไปในฝัก เอาไว้ติดที่ตรง เหน็บไว้ที่เอวนะครับของตัว Daishogun นะครับ ก็โอเคก็ดูดีในระดับหนึ่งในระดับ SD นะครับ สุดท้ายเนี่ยก็คือ ตัว Single Greave นะครับที่ติดไว้ที่หัวไหล่ของตัว Daishogun นะครับ มันก็จะมีแค่ปลาย แหลมๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องเอามาติดกับตรงนี้นะครับ ทวนอันนี้ นะครับซันซานโนยารีก็คือถอดที่นี่ออกนะครับ แล้วติดตรงนี้เข้าไปแทน ก็จะกลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เราจะเห็นว่า ซันซาโนยาริเขาเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่ว่าไอ้ที่มันให้มามันเป็นสีดำ ก็ เหมือนเดิมไปทาสีเอาเองนะจ๊ะ สำหรับในเรื่องของจุดขยับของกันพลาตัวนี้นะครับ ผมว่าทุกคนก็คงจะพอเดากันได้ว่ามันเป็น SD นะครับ แล้วก็ สัดส่วนที่ เตี้ยๆสั้นป้อมอะไรแบบนี้นะครับ จุดขยับมันก็คงไม่ได้มีอะไรมากมายนักนะครับ ตรงเนี้ยพอเปลี่ยนเป็นร่างริวบาโอสี่เท้าแล้วเนี่ย มันก็จะยืดนะครับ ช่วงขาให้ยาวขึ้นมาอีกช่วงหนึ่งนะครับ คือมันจะติดช่วงล่างตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็อาจจะขยับ ได้เพิ่มแบบงอเข่าตรงนี้ได้นิดหน่อยนะครับ เห็นไหมงอได้ เป็นกันพลา SD ที่งอเข่าได้ อุ้ยหลุดเลยนะครับ ข้อต่อตรงเนี้ย มันจะแน่นนิดนึงนะครับ เวลาที่เราจะถอดออกมาเพื่อสวมกับไอ้ขาของริวบาโอนะครับ ก็ ดึงออกมาแล้วจอยกลมๆมันจะหลุดออกมาด้วยนะครับ ก็ ดึงบ่อยๆผมว่ามีหลวมนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็อันนี้ก็จะยืดหยุ่นนิดนึง แต่ว่าก็เป็นสไตล์แบบ ดึงขึ้นดึงลงนะครับ ประมาณนี้มันพับเข้าไปด้านในได้นะครับ อันนี้คือติดเท้าเข้าไปเท่านั้นเอง คอก็ระดับนี้นะครับ SD ไม่ได้อะไรมากมาย เพราะหัวมันใหญ่ไง มันก็ทำอะไรได้ไม่เยอะนะครับ ยิ่งแขนเนี่ยเลิกคุยเลยนะครับ แขนสั้นๆนะครับ Double Haken นี่สามารถดึงออกมาแล้วเสียบเข้าไปใหม่ได้ตรงนี้มันจะเป็นจุดเชื่อมอยู่นะครับ SDBB Mark III Daishogun ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกันพลานะครับ ที่ผมคิดว่าเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็คนที่อาจจะมีงบประมาณไม่สูงมากนัก เพราะว่าราคามันก็ ไม่เกิน 700 นะครับ การต่อเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ SD ต่อง่ายๆนะครับ จุดที่อาจจะค่อนข้างยุ่งยากหน่อยนะครับ ก็จะเป็นช่วงของขาตอนที่จะแปลงร่างเป็นร่างของริวบาโอไอ้ร่างสี่เท้านี่แหละ ที่มันจะต้องใส่ขาที่เป็นเหมือนขานกเนี่ยเข้าไปตรงข้างหน้าเนี้ย คือตัวจอยกลมๆอ่ะมันจะแน่นนะครับ ก็ อาจจะดึงยากหน่อยก็แค่นั้นเองนะครับสติกเกอร์มีทั้งตัวนะครับ แต่ไม่เยอะมากนะครับ ก็มีประปรายแต่ว่าติดเข้าไปเพื่อเพิ่มรายละเอียดแล้วก็ความสวยงามจริงๆ คือไม่ติดเนี่ยมันก็ ต้องไปนั่งทำสีเองอ่ะซึ่งมันก็เสียเวลาอีก ก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นกันพลาในแบบ SD ที่ transform ได้สี่ร่างนะครับ Light Armor Mark 3 In Armor Mark 3 Daishogun นะครับ แล้วก็ Ryubao ก็คือ ร่างที่ 4 ที่เห็นอยู่นี่นะครับ โอเคก็ไม่เป็นไร คือไม่ทำสีมันก็ใช้ได้ มันก็สวยในแบบของมันอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าทำสีเพิ่มเนี่ย จากความสวยระดับเนี้ยมันก็จะเพิ่มไประดับนี้เลยนะครับ คือแค่ทำสีทองอย่างเดียวผมว่าก็โอเคแล้วนะครับ ก็เป็นว่าก็อยู่ที่คนที่ซื้อไปแล้วกันว่าคุณ มีเวลาว่างแล้วก็อยากจะที่จะปรับปรุงกันพลาตัวนี้ให้มันดีขึ้นมากแค่ไหน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกันพลา BB Legend ตัวแรกที่ผมรีวิวให้ทุกคนได้ชมกัน รู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ ก็ช่วยแชร์ในคอมเมนต์ทาง YouTube ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวกันพลาตัวต่อไปของผม มาดูกันว่ามันจะเป็นตัวอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ